ไม่มีใครมาจีบเลย ไม่มีใครมาคุยด้วยเลย พยายามทำดีก็แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วคุยทุกวัน take care ก็แล้ว หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเห็นความดีของเราแล้วหันกลับมารักเราบ้าง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะประเด็นนี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าเจอได้ในทุกช่วงอายุนะฮะถ้าเกิดเราเริ่มโตเป็นวัยรุ่นนะฮะแน่นอนไม่มีใครที่จะไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านความรัก อาจจะเป็นความรักที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลกันไปนะฮะแต่มั่นใจว่าเราต้องเคยมีการตกหลุมรักและแอบชอบใครสักคนหนึ่งและเราก็หวังว่าเขาก็จะตอบรับความรักของเราเช่นเดียวกันนะฮะแต่ความจริงมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นสิฮะนั้นในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทฤษฎีของความรักกันดีกว่าครับว่าเฮ้ยทางนักจิตวิทยาเนี่ยเขามีการพูดถึงทฤษฎีความรักว่าอย่างไร แล้วประโยคเด็ดๆนะฮะที่สาวๆหรือหนุ่มๆหลายๆคนเขาชอบพูดกันว่าไม่มีใครมาจีบเลย ไม่มีใครมาคุยด้วยเลย พยายามทำดีก็แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วคุยทุกวัน take care ก็แล้ว หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเห็นความดีของเราแล้วหันกลับมารักเราบ้างเฮ้ยความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยครับผมเราจะไม่พูดถึงนิยามของความรักนะฮะเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะมองเรื่องนี้ให้เป็น art เนี่ยจะบอกว่าแต่ละคนก็มีนิยามความรักที่แตกต่างกันออกไปนะฮะอย่างพี่หมอก็จะมีนิยามความรักเป็นรูปแบบของพี่หมอเองอะนะฮะที่เราคิดว่านี่แหละคือความรักของเรานะฮะดังนั้นเราจะพูดถึงแบบรักทั่วๆไปแล้วกันนะฮะรักแฟนรักพ่อแม่รักเพื่อนรักสัตว์สิ่งของรักนู่นรักนี่ถือว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันทฤษฎีของความรักนะฮะได้มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Sternberg นะครับได้กล่าวเอาไว้เป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า Triangular Theory of Love นะฮะหรือว่าเป็นทฤษฎีความรักแบบสามเหลี่ยมนั่นเองเฮ้ยแล้วทฤษฎีความรักแบบสามเหลี่ยมเนี่ยมันคืออะไรนะครับตามนี้เลยฮะ เห็นรูปตามประกอบนี้ไหมฮะ อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งความรักนะฮะ ซึ่ง 3 อย่างที่จะประกอบกันมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็ได้แก่ด้านที่ 1 ครับ passion ครับผม หรือว่าทางด้านเสน่หา หรืออีกคำหนึ่งก็ประมาณว่า charming นั่นเองนะครับผม อันที่2นะครับก็คือ intimacy ครับ หรือว่าความผูกพันนั่นเองนะฮะ แล้วด้านสุดท้ายนะครับก็คือ commitment หรือว่าการผูกมัดนั่นเอง เฮ้ย แล้วแต่ละอันคืออะไร เราพูดถึงตัวแรกกันก่อนเลยฮะ charming หรือว่า passion หรืออะไรก็ตามนะครับเขาเรียกว่าเสน่ห์ดึงดูดภายนอกนะฮะ เรียกว่าเป็นด่านแรกของทุกคนเลยก็ได้ฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วในยุคของปัจจุบันนี้นะครับ พี่หมอก็อยากจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ คือฝั่งออนไลน์กับฝั่งออฟไลน์ ในยุคปัจจุบันนี้ของเรานะครับ โลกออนไลน์มันกว้างนะฮะ ใครๆก็อยู่บนโลกออนไลน์กัน ซึ่งมันทำให้การเข้าถึงหาถึงกันง่าย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการเข้าถึงแต่ผิวเผิน เห็นรูปโปรไฟล์ใน IG ใน Facebook หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ นั่นคือด่านแรกที่เราเข้ามา จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะคนนะ ไม่ว่าจะเป็นนกยูง เป็นหมา เป็นแมว เป็นสัตว์ เป็นนั่น เป็นนี่ เป็นนกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีวิธีการแสดง charming ของตัวเองที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการพองขน รำแพน หรือปล่อยกลิ่น หรือสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เพศตรงข้าม หรือคนอื่นรู้สึกสนใจเรา นี่ครับ นี่คือเป็นลักษณะทางกายภาพที่เกิดขึ้นจริง ๆ ซึ่งลักษณะการแสดงออกแบบนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจ สิ่งมีชีวิตอื่นก็เป็นได้นะฮะสิ่งที่เราพูดและแสดงออกไปให้ทุกคนบอกว่าฉันไม่ได้สนใจรูปร่างภายนอกนั่นคือจิตเหนือสำนึกแต่อันที่จริงแล้วจิตใต้สำนึกของทุกคนนะครับมันจะมีเกณฑ์ charming นะฮะหรือส่วนของเสน่หาที่ดึงดูดเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มากน้อยไม่เท่ากันบางคนอาจจะรู้สึกน้อยหน่อยก็เลยสามารถเปิดรับบุคคลได้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดใครที่เกณฑ์สูงหน่อยก็จะรับบุคคลได้ค่อนข้างน้อยกลุ่มลงไปนั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่จะไม่สนใจด้านพวกนี้เลยถ้ามีก็คงน้อยมากอะพี่หมอยังหาไม่ค่อยเจอนะฮะแต่ว่าลึกๆแล้วจริงๆนะจิตใต้สำนึกเราอะมันก็จะมีเกณฑ์ที่เราพอรับได้อยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเกินเท่านี้พอแล้วอะคนนั้นน่ะจะเกิดเสน่ห์ดึงดูดที่จะดึงดูดให้เราสนใจเขาคำว่าสนใจยังไม่ได้เป็นความรักนะแค่สนใจเฉยๆเพราะนี่เป็นแค่ด้านเดียวเท่านั้นฮะซึ่งไอ้ส่วนนี้มันก็มีลักษณะกายภาพที่แสดงออกมาในร่างกายมนุษย์ด้วยฮะเช่นถ้าเกิดสมมติมี charming มีเสน่ห์ดึงดูดมันจะทำให้ระบบซิมพาเทติกทำงานมากขึ้นมีเอนโดฟินหลั่งมากขึ้นเราจะรู้สึกอิ่มเอิบรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขหัวใจสูบฉีดเต้นแรงนี่คือเป็นลักษณะทางกายภาพที่ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงตามจิตของเราที่เรารู้สึกหลงเสน่ห์หรือ charming เขาไปแล้วนะฮะต่อมาครับเป็นด้านของความใกล้ชิดหรือว่า intimacy นั่นเองฮะในเรื่องของความผูกพันนะฮะมันก็ต้องทะลุออกมาจากเรื่อง charming ก่อนประมาณว่าผ่านด่านหนึ่งแล้วอะพอผ่านด่านหนึ่งปุ๊บคนคนนั้นได้เข้ามาอยู่ในเศษเสี้ยวของชีวิตเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นนะฮะหรือจะเป็นคนแปลกหน้าที่เดินสวนไปเรามานะฮะเหล่านี้ถ้าเกิดเขาได้มี activity ร่วมหรือว่ามีการพูดคุยหรือว่าอะไรกับเรานะฮะความผูกพันจะเริ่มเกิดขึ้นทันทีฮะแต่ว่าจะผูกพันมากหรือผูกพันน้อยขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็ลักษณะของอีเวนต์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ระดับความสัมพันธ์มันกระชับมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะผ่านด่านแรกก่อนนะซึ่งสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นโลกออนไลน์อ่ะถ้าเกิด charming ไม่ผ่านอ่ะแค่เขาทักมาว่าสวัสดีครับนู่นนั่นนี่แต่ charming ที่ดูแค่หน้าโปรไฟล์ยังไม่ได้พูดคุยนะไม่ผ่านปุ๊บเราก็จะไม่ได้ตอบกลับเขาคนนั้นเลยเว้ยถ้าเทียบกับการที่มาเจอหน้ากันเป็นๆถึงแม้ charming ด้านหน้าตาอาจจะยังไม่ถูกใจแต่พอได้เอ่ยปากพูดออกไปปุ๊บรู้สึกถูกคอทันทีอะไรอย่างเงี้ยเห็นเปล่าว่าถ้าเกิด charming ทางด้านรูปร่างภายนอกอาจจะไม่ได้แต่ว่าเสน่ห์ภายในการแสดงออกท่าทางนิสัยอาจจะดึงดูด charming เขาเลยทำให้มีการติดต่อพูดคุยมีการเพิ่มความสัมพันธ์นู่นนั่นนี่นะครับจนกระทั่งมีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบความรักอีกด้านหนึ่งฮะอันสุดท้ายครับอันนี้จะฟังดูแปลกๆหน่อยก็คือความผูกมัดฮะการผูกมัดก็คือเหมือนการยกระดับความสัมพันธ์นั่นเองฮะเช่นสมมุติตอนนี้เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเป็นอะไรก็ตามฮะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการพูดคุยและตัดสินใจว่าจะยกระดับเช่นจากคนแปลกหน้ามาเป็นกิ๊กก่อนหรือว่าจะเป็นคนคุยหรือจะเป็นแฟนเลยหรือจะเป็นคู่แต่งงานเลยอันเนี้ยคือทุกๆครั้งที่เรามีการตัดสินใจกันแล้วยกระดับความสัมพันธ์นี่คือความผูกมัดฮะยิ่งเรามีการผูกมัดมากเท่าไหร่นะฮะมันก็จะถลำลึกลงไปที่เขาเรียกความผูกพันกับความผูกมัดมันมีความใกล้เคียงกันฮะอันนี้ก็เป็นทฤษฎีของ Sternberg นะฮะซึ่งถ้าเกิดมันประกอบครบทั้ง3ด้านนะฮะมันก็ทำให้ความรักนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็อยู่โยงกันมากขึ้นนั่นเองฮะทฤษฎีความรักนี่มันก็เยอะนะฮะจริงๆแล้วนี่ก็เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างแต่ว่ามันก็มีนักจิตวิทยาอีกหลายๆคนนะฮะที่พยายามจะให้นิยามให้ทฤษฎีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรานั่นเองฮะแต่ว่าพี่หมอรู้สึกว่าของ Sternberg เนี่ยเขาอธิบายได้ค่อนข้างเคลียร์นั่นเองนะฮะแล้วก็ดูมีวิทยาศาสตร์แล้วก็สัมพันธ์กับร่างกายของเราด้วยก็เหมาะกับการแพทย์ดีฮะทีนี้ไอ้ประเด็นคำถามที่ว่าไม่มีคนคุยเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะอะไรประมาณเนี้ยคือจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ลักษณะการแสดง charming อย่างหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสฮะเนี่ยลักษณะคำพูดเหล่านี้ที่ออกไปอ่ะมันก็ไม่ต่างกับนกยูงเว้ยที่แบบกำลังรำแพนอยู่คือเขากำลังกวาดเสน่ห์ไงคือกำลังจะปล่อยให้รู้ว่าเฮ้ยมึงเข้ามาได้นะกูไม่มีคนคุยเลยนะอ่ะถูกไหมถึงแม้ข้างหลังไมค์จริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีคนทักเว้ยแต่แค่ไม่ผ่าน charming อ่ะก็ใจใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่มีคนมาจีบหรือไม่ถูกใจกันแน่นะฮะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่ามันก็เป็นการแสดงเสน่ห์ออกไปรูปแบบนึงนะฮะเพื่อให้มีคนเข้ามาให้มากขึ้นมันจะได้มีการกรองมีการอะไรมากขึ้นไงว่าเฮ้ยคนนี้คนนั้นผ่านเกณฑ์ charming ของฉันไหมฉันจะอยากจะยกระดับความสัมพันธ์เขาจากคนแปลกหน้าเป็นคนคุยหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมีอะไรที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราจะทำให้เรารู้สึกผูกพันกับเขาไหมส่วนเรื่องที่ว่าถ้าเกิดเราพยายามจะรักใครชอบใครสักคนหนึ่งมีน้องกับพี่ของพี่หมอหลายๆคนนะฮะชอบมาถามพี่หมอว่าพี่หมอครับพี่หมอคะทำยังไงให้คนที่เรารักเขาหันมารักเราหรือว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบรับรักเราสักทีนะฮะทำยังไงดีให้เขามาตอบรับรักเราเฮ้ยจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะมันปรบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วทีนี้ก็ถามกลับกันฮะสมมุติเลยถ้าเกิดมีคนมาจีบน้องๆหรือว่ามาจีบแกหรือมาพูดคุยกับแกเนี่ยเขาก็พยายามพูดคุยนะพยายามทำดีนะพยายามอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนั่นนี่แล้วเขาพยายามมากขนาดนี้ทำไมเราไม่เห็นตอบรับเราเขามั่งเลยให้เวลาตอบครับ3 2 1พี่หมอมั่นใจว่าทุกคนได้คำตอบในใจแล้วว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับรักเราหรือว่าตอบสนองความรักที่คนอื่นมอบให้ทุกคนนะฮะนี่ไงมันจะติดคำหนึ่งที่ว่าก็ยังไม่ถูกใจก็คือยังไม่ผ่านด่าน charming เลยฮะยังไม่ผ่านด่านของเสน่หาหรือ passion เลยดังนั้นสุดท้ายคนเราอ่ะมันก็จะมีเกณฑ์อยู่เกณฑ์หนึ่งนะที่พี่หมอบอกไปว่าเฮ้ยมันถ้าเกินระดับมึงแล้วอ่ะมันถึงจะกระชับความสัมพันธ์ผูกสัมพันธ์แล้วก็มีการผูกมัดกันเกิดขึ้นได้นะฮะงั้นใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความรักหรือว่าอยากจะมาแชร์เรื่องของความรักนะฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะว่าเคยเจอแบบไหนอะไรยังไงนะฮะแต่พี่หมอก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้คบกับคนที่ตัวเองชอบนะฮะรักคนที่เขารักเราและเราก็รักเขาด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะฮะถ้าเกิดใครกำลังคลั่งรักอยู่หรือว่าตอบตัวเองไม่ได้สักทีว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รับรักเราสักทีนะฮะลองดูคลิปนี้แล้วจะได้เข้าใจความรักมากขึ้นครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธ 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงคลิปมันไม่ยอมแจ้งเตือนดังนั้นก็เปิดเข้ามาดูช่องบ่อยๆจะได้ดูว่าคลิปกูยังปล่อยเหมือนเดิมบางคนบอกว่าพี่หมอคะอัพคลิปไปแล้ว2อาทิตย์ยังเพิ่งแจ้งเตือน What happened เกิดอะไรขึ้นช่างมันฮะในเมื่อระบบไม่แจ้งเตือนเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะฮะพี่หมอไม่เคยหยุดปล่อยคลิปพี่หมอจะปล่อยคลิปวันเดิมเวลาเดิมตลอดนะครับจะทำไปจนกว่าแรงจะหมดนั่นเองฮะโอเควันนี้พี่หมอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ